算盘。
ลูกคิด
算盘。
มีนิทานเล่ากันว่าในสมัยโบราณมีชาวจีนคนหนึ่ง ผูกสัตว์ที่ล่ามาได้เป็นพวง เมื่อเห็นแล้วจึงเกิดแรงบันดาลใจ นำเอาลูกไม้มาผูกกับกิ่งไม้เพื่อคำนวณตัวเลข และนี่คือที่มาของลูกคิด จนถึงทุกวันนี้ ลูกคิดมีประวัติกว่า สองพัน ปีมาแล้ว เป็นเครื่องคำนวณตัวเลขที่เก่าแก่ที่สุด และยังคงใช้มาจนถึงปัจจุบัน ชาวจีนจำนวนมากเคยเรียนวิธีใช้ลูกคิดมาตั้งแต่เด็กๆ โครงสร้างของลูกคิดเรียบง่าย ทำจากลูกไม้ที่เป็นตัวแทนของตัวเลข และแต่ละแกนไม้เป็นตัวแทนของหลักหน่วย เพียงแต่จำสูตรง่ายๆให้ได้ ลูกคิดก็สามารถใช้คำนวณบวกลบคูณหาร คำนวณได้อย่างรวดเร็วด้วย ลูกคิด บันทึกวิวัฒนาการเครื่องคิดคำนวณของจีน
算盘。
算盘。